วันนี้พาทุกท่านมาชมราคาอย่างเป็นทางการของ Mercedes-Benz GLE 350de ตัว Plug-in Hybrid ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร โดยใช้ไฟฟ้า 100% จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ เริ่มต้นกันที่ราคาก่อนนะครับสำหรับ Mercedes-Benz GLE 350de 4MATIC Exclusive ราคาอยู่ที่ 4,699,000 บาท ซึ่งยังเป็นการขายคู่กับ GLE 300D นะครับ ตัวเดิมที่ราคาอยู่ที่ 5,190,000 บาท โดยมิติตัวรถนะครับก็คือมิติเดียวกับ GLE 300D เลย ความยาวอยู่ที่ 4,924 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 2,010 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,795 มิลลิเมตร และระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,995 มิลลิเมตร มาดูหัวใจสำคัญของ GLE 350de นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์รหัส OM 654 4สูบ 16 วาล์วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Turbocharged Intercooler ขนาด 2.0 ลิตร หรือ 1,950 ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 194 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุดถึง 136 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดถึง 440 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้พละกำลังรวมถึง 320 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง 700 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ 9G-Tronic พร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจะมีขนาดอยู่ที่ 31.2 กิโลวัตต์ ตัวเลขที่โรงงานเคลมนะครับ ถ้าวิ่งด้วยระบบ Electric Mode หรือไฟฟ้าล้วนสามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง 100 กิโลเมตร และสำหรับความเร็วสูงสุดใน Electric Mode สามารถทำความเร็วสูงถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับรายละเอียดสเปคโดยรวมของรถ GLE 350de นะครับ จะมีความสปอร์ตน้อยกว่าตัว GLE 300D นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นชุดแต่ง AMG นะมาพร้อมกับไฟหน้า LED High Performance พร้อมกับ Cornering Light หรือว่าไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวโค้ง และมาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED กันชนด้านหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ดูเรียบหรู และก็มีการแซมด้วยตัวอลูมิเนียมโครเมียมนะครับ มาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วแบบ 5 ก้านคู่ พร้อมกับยาง 275 50 R20 ซึ่งลายล้อผมมองว่ายังดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Caliper Brake แบบ Mercedes-Benz ด้านข้างตัวรถยังมาพร้อมกับบันไดข้างแบบ Stainless Design Sport พร้อมกับตัวกระจกมองข้างที่มีไฟส่องลงพื้นเป็นสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับ มาที่ด้านหลังนะครับก็มาพร้อมกับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับเหมือนกับ GLE 300D นะครับแต่ว่าตัวกันชนด้านท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งของตัว Exclusive Body Style นะครับเหมือนกันทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ประตูฝาท้ายนะครับก็มาพร้อมกับประตูฝาท้ายแบบไฟฟ้า และไม่ต้องใช้มือเปิดนะครับมีพร้อมระบบ Hand Free Access และสำหรับ GLE 350DE นะครับจะไม่มีตัวยางอะไหล่มาให้ แล้วก็ไม่มีเบาะแถว 3 มาให้นะครับ เพราะว่าจะไปใส่ตัวชุดแบตเตอรี่นะครับที่มีขนาด 31.2 กิโลวัตต์แทน ระบบช่วงล่างนะครับมาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Lower Suspension Steel Spring เตี้ยลงกว่าเดิม 15 มิลลิเมตร สำหรับภายในนะครับ Interior ถือว่ามีการดีไซน์ที่เหมือนกับ GLE 300D แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ มาพร้อมกับแดชบอร์ดด้านหน้า พร้อมกับหุ้มหนัง Art Deco นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง Nappa วัสดุตกแต่งนะครับสลับสีดำและก็สีโครเมียมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัด Full Digital ขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมกับระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ 2 โซนนะครับ ประตูคู่หลังก็มาพร้อมกับม่านบังแดดทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับมาพร้อมกับเบาะนั่งหุ้มหนัง Nappa นะครับ พร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าและก็ Memory Seat มาให้สำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 นะครับ เป็นหนัง Nappa เช่นกัน แยกพับแบบอิสระ 60-40 นะครับ แล้วก็แถวที่ 3 จะไม่มี ตัวนี้จะเป็นแค่ 5 ที่นั่งเท่านั้น ระบบ Infotainment อื่นๆนะครับ ก็มาพร้อมกับระบบพื้นฐานอย่าง Multimedia แบบ MBUX นะครับ มีระบบสั่งงานด้วยเสียง Hey Mercedes และก็มาพร้อมกับ Mercedes-Benz Me Connect รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ช่องเสียบ USB แบบ Type C แล้วก็มีปุ่มควบคุม Touchpad ตรงกลางนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือไฟ Ambient Light ปรับได้ 64 สีทั่วทั้งคันนะครับสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับก็มีมาให้ครบๆนะครับตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานมาเลยนะครับ มีมาให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับสีตัวถังของ GLE 350DE นะครับมาพร้อมกับสีตัวถังภายนอก 4 สี สีขาว Polar White สีดำ Obsidian Black สีเงิน Silver และสีเทา Grey ซึ่งสำหรับ Mercedes-Benz GLE 350DE นะครับก็เป็นทางเลือกใหม่นะครับเป็นดีเซลแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับมีราคาย่อมเยาวกว่า GLE 300D ค่อนข้างมากนะครับและก็มาพร้อมกับระบบขับขี่แบบ Electric Mode ซึ่งวิ่งได้ไกลถึง 100 กิโลเมตรเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดสำหรับ GLE 350DE 4MATIC ราคาอยู่ที่ 4,699,000 บาท ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ